มากันที่แพทณปภาอีกหนึ่งสาวนะครับ สวยฮาแพทณปภาตอนนี้ชีวิตรัก happy มากกับแฟนหนุ่มนะครับเบนซ์เรซซิ่งมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งนะครับใส่เสื้อคู่กันเจ้าหญิงเจ้าชายเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันด้วย เมื่อวานนี้ออกงานนะครับนักข่าวนักข่าวก็สังเกตเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของแพทนะครับเจ้าตัวก็เขิน ก็บอกว่าฝ่ายชายจะซื้อให้เป็นของขวัญค่ะ ในวันเกิดที่ผ่านมาซึ่งทางแพทก็ได้ซื้อแหวนแลกกลับไปด้วยนะไม่ได้หมั้น
นี่ค่ะ
หรือว่าตีตาจองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือให้ไปถามฝ่ายชายเองและที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวก็ยังยอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยได้ขอแต่งงานแล้ว แต่เจ้าตัวยังไม่พร้อมและยังไม่อยากแต่ง ยังไม่อยากคือแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าอยากมีลูกเลยอย่างที่แพทเคยบอกนะครับผมเพราะว่าชีวิตการแต่งงานเนี่ยมันก็มีอีกหลาย ๆ อย่าง ที่แพทเคยบอกว่า ถ้าจะต้องเอาเงินมาเสียเรื่องแต่งงานเนี่ยเอาเอาเงินไปดูแลแม่ดีกว่า
เออคุณแพทบอกอยากจะมีลูกปีหน้าเลย
นะครับ
ซึ่งก็มองว่าไม่เร็วไป เพราะว่าจริงๆรู้จักกับคุณเบนซ์มา แปด ปีแล้วนะคะ
อ่า
เห็นว่าไปปรึกษาคุณหมอเรื่องมีลูกแล้วด้วยน้องแพทบอก
ใช่ก็อยากจะมีลูกให้ให้คุณให้ให้ทันแบบคุณยายได้อุ้มหลานนั่นแหละ
บอกว่าเรื่องซีสในรังไข่ที่คุณแพทเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยหาคุณหมอแล้วไม่มีปัญหานะคะ
เพราะว่าถ้ามีลูกเดี๋ยวซิก็หายไปเองอ่ะครับผมก็คนนี้นะถ้าเป็นผู้ชายที่โตโน่พูดความจริง
เออ
คนนี้ก็ตรงไม่แพ้กันนะ นางตั้งใจว่าปีหน้านางอยากจะมีลูก
ค่ะ
นะครับอ่ะก็ขอให้สมได้ดังใจนะครับผมเพราะว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอใช่ไหมน้องไว้
ใช่ค่ะ
อ่า